ทุกคนแล้วก็ลองจุดไฟนะ
เอามาเริ่มมาเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
แล้วก็ตั้งให้ โดนเทียนโดนเทียนเทียนมันโค้งไง สวัสดีครับพบกับช่อง Doublebear แล้วพาไปดูคลิป TikTok นะครับที่ถือว่าเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สนุกสนุกง่ายๆนะเมื่อตอนเด็กเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นแบบนี้นะตัวโตเนี่ยเราก็เลยอยากเล่นนะบางทีอาจจะเพราะว่ามีไฟหรือว่ามีอุปกรณ์ที่เยอะเราก็ไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นคลิปอะไรนะอันนี้ก็มีคนดูโหคลิปนี้คนดู 21 ล้านวิวเลยนะโอ้เดี๋ยวผมไปดูนะโอ้ย เอานี่อะไรเนี่ยไฟนะฮะแล้วก็ โอ้มีสำลีอันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็โอ้ยไข่ต้มเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเด็กเด็กชอบจังเลยโอ
โอ้
้โหเด็กชอบว่าดูสิ
แล้วเอาออกไงอะ
เดี๋ยวเราจะมาเผยท้ายคลิปนะออกยังไงนะ มันต้องมีเข้าก็ต้องมีออกนะ
เอาแล้วไข่แตกแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่แตกไม่แตกไข่ยังอยู่เหมือนเดิมมันแค่
แล้วจะออกไงอะ แตกนะ
ไม่แตก
นั่นนะ
แตกเหรอ
แตกไหมอะเดี๋ยวเราต้องลองทำดูนะทุกคน
ถ้าไม่แตกเดี๋ยวหาวิธีออกมาให้ดูนะ
แตก
เดี๋ยวดูอีกคลิปนึงอีกคลิปวันนี้เราทำ2คลิปเลยนะสนุกสนุกนะนี่วันนี้เป็น พ่อลูกลูกเสือ นี่ก็คือ
อะไรอะน้ำเทใส่จาน
เทน้ำมาในจาน
แล้วก็จุดเทียน
อ๋อ เอาขวดลงไป ในเทียนแล้วก็ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยน้ำมาได้ไงอ่ะ
น้ำขึ้นมาดับเทียน
เอ้ยน้ำมาได้ไงอ่ะนี่ไม่เคยรู้เลยนะเพิ่งเคยเห็นเลย้นะ
เอ ย มันจะได้จริงปะวะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่านะไป
ใส่สำลีลงไปก่อนนะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงสำลีจุดไฟ
ให้อยู่แล้วก็เตรียมไข่ไว้ฟองหนึ่งเอาไข่ลงนี่ว่ะนี่ไข่เราต้มมาแล้วนะ
แล้วก็มีไม้นะคะทุกคนแล้วก็ลองจุดไฟนะ
เอามาเริ่มมาเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยแล้วก็ใส่ไข่ลงไป เฮ้ย เฮ้ยทำไมไข่ไม่ลงไปฮะ
ไข่มันขาดใส่ผิดฝั่งหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแล้วลองใหม่ดู
แล้วออกไงอะ
ก็นั่นแหละ เดี๋ยวลองดูทุกคนมันอีกครึ่งหนึ่ง
จุดใหม่จุดใหม่
มันจะได้ไหมมันเร็วมากเลยอ่ะ เอานะ
เอาตั้งไว้ปากนั่นเลย
โอ้โอ้โอ้
เอาไม้ยัดเข้าไปดิ
เอาลืม
แล้วมันดับแล้ว
อะไร
สำลีดับแล้ว
ทุกคนเอาใหม่นะ ลืม
ข้ามขั้นตอน
เอาใหม่นะทุกคน
อย่าให้มันดับแล้วใส่น้อยๆก็ได้ให้มันติดข้างในก่อน
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวเราเต็มนี่ไหม ไหนอะเฮ้ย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 โอ้
โอ้ย โอ้ยไข่แตกเลย
เราไม่สำเร็จนะทุกคนไข่มันไม่ลงไป
ไม่ ไข่น่าจะแข็งกว่านี้ไม่ก็ขวดมันใหญ่เล็กไปอะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่ง
ขวดเล็กอะไรอ่ะไข่แข็งไปไหมโย
เราตั้งไว้นานแล้วไง
เราอีกฟองไหมอ่ะ
เราฟองกันแล้วเรามีหลายฟองนะ ต้องเอาของ
โอ้ลาบ แล้วไข่ออกยังไง
จริงๆอะวิธีการออกก็มันเป่าไงแต่เนี่ยคือขวดน่าจะเล็กลง
เป่ายังไงอ่ะ
เป่ากันหลอดไงอันนี้มันติดอยู่ทุกคนเราก็ใช้หลอดเป่า
หนอทุกคนเละไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าไข่เราแข็งไปหรอต้องเป่าเหรอ
ใช้หลอดเป่านะ
เป่ายังไงอุ้ย
จริงๆมันออกได้แหละแต่นี้จริงๆมันต้องเป่าแล้วแต่นี่มันแตกแล้วไงถือว่า
เหม็นไหม้เลยอ่ะ ทุกคนอย่าดราม่านะว่าเราเอาไข่มาเล่นน่ะ
ไม่ง่ายนะอันนี้ไม่ง่าย
สำลีเหม็นไหม้เลยอ่ะทุกคน
หรือว่าขวดเล็กไปเขาใช้ขวด
เล็กอะไรอ่ะ
ก็ในคลิปเขาขวดเขาใหญ่กว่านี้ไง
ก็ใหญ่อยู่นะ
อีกรอบนึงเอาสำลีเก่านี้ก็ได้
สำลี
แล้วก็นะ เอาไข่
ลูกนิ่มๆไหมอ่ะไม่รู้อ่ะทุกคน
อันนี้แข็งอันนี้แข็งอยู่จับดู
เอานะทุกคน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ใส่
มันก็อันนั้นหมดด
ให้ลงไปีเลย ให้มันไฟขึ้นก่อนแล้วค่อยลงได้ละ
โอ้โอ้โอ้
ไม่รู้ว่าเป็นที่ไข่หรือเป็นที่ขวดหรือสักอย่างหนึ่งแต่คือว่ามันก็ลงไปจริงๆนะจริง
เออมันลงไปได้ยังไงอ่ะมันน่าจะเป็นแบบปฏิกิริยาแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกอันนึง
หรือครึ่งหนึ่ง
ออกซิเจนไม่มีบ้าเลย ทดลองวิทยาศาสตร์นะทุกคน
อย่างนั้นแหละ
มันจะได้ไหมเนาะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้โอ้
เอ้ ย ไม่ได้
ไข่น่าจะใหญ่ไปสักอย่าง
ไข่เราน่าจะใหญ่ไปนะทุกคน
<laughs> โอเคเราเก็บอันนี้ก่อน
โอเคเดี๋ยวเรามาลองอีกอันนึงนะคะ mission นี้ fail หรือว่าไม่ fail ครึ่งๆแล้วกันถือว่าได้แต่ก็มีแบบไม่หล่นลงไปทั้งฟองนะทุกคนเราไม่รู้ว่ามันไข่เราใหญ่ไปหรือว่าขวดเราปากใหญ่ไปอะไรไงน่าจะปากขวดน่าจะต้องเล็กกว่านี้มันจะได้มีแรงดูดลงไปเยอะ
เล็กกว่านี้ไข่มันก็เข้าไปยากอยู่นะ
ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ทะเลาะกันอยู่
ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ
ใครเคยทำแต่ว่าไปดูอีกช่องนึงก็มันพอดีก็น่าจะหาขวดที่เหมาะ
คลิปที่สองนะทุกคนเดี๋ยวเราลนเทียนก่อนแล้วก็วางไว้ตรงกลาง แล้วก็เทน้ำตรงนี้ก่อนที่จานเราอยากรู้ว่าน้ำมันจะดับเทียนได้ไหมมันต้องใส่เยอะดิเพราะว่าเทียนสูงอ่ะ
ได้ละ
ประมาณนี้มั้ง
ใส่สีแดงให้มันสีแดงหน่อย จะได้เห็นชัดๆนะทุกคนจริงๆในบางคนในคลิปมันธรรมดามากเลยนะแต่เราใส่สีแดงให้มันชัดนิดนึงนะ
เรามาดูกันนะทุกคนว่าน้ำมันจะดูดขึ้นมาดับเทียนไหมนะคะเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะน้อยไปไหมแต่ในคลิปเทียนมันสั้นกว่านี้นะ
ก็เราจะได้รู้ว่าถ้าเทียนยาวมันจะขึ้นน้ำถึงไหมเดี๋ยวเราต้องลองเทียนเล็กด้วยนะเราใส่2เทียนเลยวันนี้
ใส่
เราใส่2 อันเลย
น้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองจุดไฟ
ไฟ
น้ำจุดไฟนะทุกคน
จุดไฟนะ แล้วก็ หย่อนลงไป
แล้วก็ใส่ขวด
ค่อยๆลงนะ ตั้งให้ได้ ให้โดนเทียนโดนเทียนเทียนมันโค้งไง เอาลงวางเลยวางเลยวาง
ดับแล้วยังดับแล
ดับ้แล้ว
วทำไมไม่ดูอ่ะ
มันก็ขึ้นแล้วมั้ง
มันไม่ได้อ่ะเทียนมันไม่อยู่
หลุด อัดอยู่
อี
ตอนนี้พี่หมีจะเป็นคนใส่ลงไปเองเพราะว่าพี่พีชตกใจนะ
ไฟชุด มันไม่ ขวดมันเล็กไป ปากขวดนะ
เอาเทียนเล็กดีกว่า
ลองดูถ้าใช้ขวดเมื่อกี้อ่ะน่าจะได้ ขวดที่มีไข่อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองดูนะทุกคนมันต้องได้ดิ มันต้องได้ดิ เออทำไมมันไม่ได้อะทุกคน เฮ้ยมันต้องได้ดิเพราะว่าปากขวดมันก็ใหญ่อยู่นะ หรือว่าขวดเปียกน้ำอ่ะ เอ้ยไม่ได้อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองเทียนอันเล็กดู เรามาลองเทียนเล็ก แล้วก็เทน้ำลงไป มันต้อง เอ้ยโต๊ะเปียกหมี แล้วเราก็
ขึ้นไหม
ขึ้นนิดนึงแล้วเราก็จุดไฟนะทุกคน
เราจะได้ไหมดูดิ
มีว่าเทียนสูงกว่าขวดไหม
ลองลงเร็วๆอ่ะลงเร็วๆอ่ะ
โอ้ดับ
เอ้ยขึ้นเว้ยขึ้นแล้วสำเร็จแล้ว
ขึ้นแต่ว่าเทียนดับอ่ะ
เทียนสูงไป
เทียนสูงไปทุกคน
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะอันนี้ success อันนี้ success
ทำว่า success ลองอันนี้ไหมลองอันเนี้ย
นี่คือมันต้องขวาขวดใหญ่ๆพอลงช้าเทียนดับมันก็จะไม่ขึ้นหรือว่าถ้าเทียนดับแล้วมันก็ขึ้นเหมือนกันแค่วางลงไปให้ได้ก็พอถ้าเราไม่วางมันก็ไม่ขึ้น
นะ
วางไปเลยแล้วมันขึ้นไหม
ไม่ขึ
ไม่ขึ้น้มีลองนะมีลองให้มันอากาศมันไหม้ข้างในก่อนแล้วก็เป็นคาร์บอนขึ้นมา
น
ให้มันละลายนี่ก่อน เพราะมันน่าจะทำปฏิกิริยาในขวดให้มันอย่างนี้สัก5 วิ 10 วิ ก็ลงไป
ไม่ขึ้น
ขึ้นอยู่นั่นไง ขึ้นอยู่นะ
ขึ้นนิดนึงอ่ะทุกคนขึ้น
เฮ้ยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวยังไม่หยุดยังไม่หยุด Nope. หลักการคือมันต้องให้อากาศข้างในเผาไหม้หมดก่อนแล้วมันก็จะดันขึ้นมา เอ้ยนี่ขึ้นได้เทคนิคเราเทียนเล็กน่าจะเห็นภาพชัดกว่า
เดี๋ยวเราลองเทียนเล็กดีกว่าทุกคน
เทียนเล็กโอ้ไฟติดไฟติดเลย
เอาขวดนี้ดีกว่า
ตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อนให้อากาศมันเผาก่อนจะเพิ่งลงไปอากาศเผาแล้วสัก5 วินะ5 วิหลักสูตรเรา5 วินะอ่ะลงแล้วทีนี้ วางไปเลย ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่
ขึ้นนิดเดียว
ขึ้นเรื่อยๆนั่นน่ะ
ขึ้นนิดนึงทุกคน
ลองกดเนาะรอบนี้เราทำไม่ให้มันเทียนมันดับนะแล้วเราก็วางมันเลย
มันน้ำมันอยู่ที่ปวด
เราว่าต้องแบบทำรีบๆเหมือนเขา นี่ work อันนี้ work
เฮ้ ย
อ๋อรู้แล้วต้องวางเลย
ขึ้นมาแต่มันไม่ดับเทียนไง
เพราะขวดมันใหญ่ไงไปลองนี้ลองอันนี้
นั่นเหรอ
อุ้ยดูเลย
เฮ้ย
อุ้ยดูเลยอ่ะ
ต้องครอบเลย
ครอบเลย เอาดับ
ไม่ได้เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ คนนี้ไม่ work ต้องหาขวดแบบพอดีพอดีเดี๋ยวในคลิปนะ อันนี้มันมีทำรอบสุดท้ายนะ วางไปเลย เดี๋ยว โอ้โหนี่ล้นเทียนเลย
โอ้ ล้นเทียนเลยทุกคนนั่นถ่ายอยู่เปล่า
ตายอยู่ตายอยู่
ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนเด็กๆก็สามารถดูได้แต่อย่าเล่นตามนะคะเพราะมันต้องใช้ไฟเนาะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะที่ช่อง YouTube เนาะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
เดี๋ยวจะหาคลิป TikTok มาให้ดูอีกนะครับสนุก
โอเค
ครับ
ทำกันวันว่างๆนะคะทุกคนสนุกสนุกเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ๊ะเอาเนี้ยออก โอ้ ยอด
เทียนน้ำมันล้นขึ้นมาเมื่อกี้อะ
พอแล้วเดี๋ยวไปเช็คไหมไปเช็คไหม เอาขวดเอาขวดนี้มาทำมันทำรอบ เดี๋ยวหลักการก็ต้องทำให้เทียนสั้นๆเนาะ โอ้ยควันออกมาเลยอ่ะ แกลงช้าไม่มีผล มันต้องเร็วเร็ว
ไม่ได้
มันต้องลงเร็ว
หรือว่าข้างในมันเปียกอะปะ ไม่ได้อะมันต้องไฟขึ้นอะ งงอะแล้วทำไมไม่ได้อะ
แต่ก็ได้แล้วล่ะ